ครับหน่วยเคลื่อนที่เร็ววันนี้นะครับ วันนี้เข้าที่ แถวแถว ภู ยีนภูผาเทิบนะครับ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำนะครับ รับแจ้งว่ามีวัวคลอดลูกขาออกแล้วขาหนึ่งครับ ที่เหลือยังไม่เห็นนานแล้วนะครับ ต้องรีบไปช่วย เดี๋ยวไปถึงแล้วเราค่อยดูอีกรอบหนึ่งว่ามันออกลักษณะไหนนะครับ ไปครับไป ลงทางระบายน้ำครับ ซ้ายมือจะเป็น อุทยานภูผาเทิบนะเป็นทิวเขาเป็น ก้อนหินประติมากรรมลานหินนะครับ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นที่ของชาวบ้าน คือท่อถนนเส้นนี้ก็กั้นระหว่างที่หลวงกับที่ชาวบ้านนะครับ นี่ครับถึงแล้ว อ๋อสองขา ขาหน้าอยู่ครับ ขาหน้าอยู่ มันยังไม่เบ่งเฉยๆครับ เดี๋ยวลองช่วยคลอดนะครับ ครับเข้าซอง
เข้าไป เข้าไป
แล้วตัวผู้นะครับ ไปเลี้ยลูกไป
ใช่พอมันขาเดียว เดี๋ยวคือลายเส้นพ่อป้าหรือพ่อ ป้าหรือพ่อที่เทิงไหนห้าสิดึง
แม่เลียแล้วนะครับ ไม่ไว้ใจแม่ลูกอ่อน ต้องออกมาข้างนอกครับ เดี๋ยวก็ยกคอครับ ยาหวาน อันนี้เอามาแต่ใส่แล้วครับ
ใส่ตัวใด
ตัวนี้
ยามาแต่เดินได้ทิ่มแล้วตัดออกมันโคกตัด
โอ้ บ่เหลือครับ กินหมดเหมือนเดิม
แมนบ่เหลือ
ชมวิวทิวทัศน์ภูผาเทิบด้วยพอดีลูกวัวออกแล้วนะครับ นี่ครับ ในตรงนี้เป็นเขา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องตรงกลางทำนานะครับ